สวัสดีค่ะ พบกับคุณครูการ์ตูนอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูมีเกมพยัญชนะไทย มาให้เด็กๆได้เล่นสนุกร่วมกันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ไปเล่นเกมกันเลยค่ะ ค่ะ เด็กๆดูรูปนี้นะคะ ว่าคือรูปอะไรตรงกับพยัญชนะใดนะคะ ชอเชอ นอเนน นอหนู หรือว่าดอเด็กค่ะ เฉลย ถูกต้องค่ะ นอเนนนั่นเองค่ะ ภาพต่อไปกันเลยค่ะ เรามาดูกันนะคะ ภาพนี้คือพยัญชนะตัวใดในภาษาไทยค่ะ หอหีบ คอคน นอหนู หรือทอผู้เฒ่าค่ะ ถูกต้องค่ะ นี่ก็คือภาพทอผู้เฒ่านั่นเองค่ะ เรามาดูภาพต่อไปนะคะ ยอหญิง ทอนางมนโท นอหนู หรือทอทหารค่ะ ลองเดาดูนะคะ เฉลย นั่นก็คือ ถูกต้องค่ะ ทอนางมนโทนั่นเองค่ะ ข้อต่อไปนะคะ เรามาดูภาพนี้กันตรงกับพยัญชนะใดค่ะ ดอชฎา ทอทหาร นอหนู หรือว่ายอหญิงค่ะ เฉลยค่ะ รู้แล้วใช่ไหมคะ นั่นก็คือ ถูกต้องค่ะ ดอชฎาค่ะ ภาพต่อไปกันเลยค่ะ เรามาดูกันนะคะ ว่าคือตัวพยัญชนะใดค่ะ ซอโซ่ ดอชฎา ตอปะตัก หรือว่าชอช้างค่ะ รู้แล้วใช่ไหมคะ คำตอบก็คือ ตอปะตักนั่นเองค่ะ ข้อต่อไปนะคะ ภาพนี้ตรงกับพยัญชนะใดค่ะ ทอผู้เฒ่า ถอฐาน ถอถุง หรือว่าคอควายค่ะ เฉลย ทอฐานนั่นเองค่ะ เยี่ยมมากค่ะ ถูกกันใช่ไหมคะ ภาพต่อไปกันเลยค่ะ ภาพนี้นะคะ ยอหญิง ชอเชอ นอหนู หรือว่านอเนนค่ะ เฉลย นั่นก็คือ ชอเชอค่ะ เรามาดูภาพต่อไปนะคะ นี่คือภาพอะไรนะ ชอช้าง ฉอฉิ่ง ซอโซ่ หรือว่าคอควายค่ะ เฉลย รู้แล้วใช่ไหมคะ ซอโซ่นั่นเอง หัวแตกนะคะ จบแล้วค่ะ วันนี้สนุกไหมคะ เดี๋ยวเราพบกับเกมต่อไปกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้จบแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ